มาค่ะ ไปเอ่อ ซีเอ็ดมานะคะ ร้านหนังสือได้อะไรมา เดี๋ยวมาดูกัน มาแกะกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็นโปสการ์ดเกี่ยวกับแมวนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์รูปแมวค่ะ นี่นะคะ สติกเกอร์รูปแมว ปฏิทินตั้งโต๊ะนะคะ แล้วก็ ก็จะมี รูปภาพเกี่ยวกับแมวนะคะ กับแมวแต่ละเดือน ครบสิบสองเดือนเลย ถูกใจสิ่งนี้ค่ะ บ๊อกบ๊อกก็ชอบนะคะ บ๊อกบ๊อกก็รักค่ะ น้องหมาก็รักค่ะ น้องแมวก็รักค่ะ นี่คือปฏิทินที่ แม่อ้อยตามหานะคะ ได้มาแล้วค่ะ อาจจะช้าล้าหลังไปสองเดือน เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่นะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นไว้โน้ต สำคัญนะคะ ค่าใช้จ่ายอะค่ะ นี่ค่ะ น่ารักมาก so cute มีครบสิบสองเดือนเลยค่ะ นี่ค่ะ รู้สึกไร้สาระมากเลยค่ะ แต่น้องน่ารัก นี่ค่ะ มีน้องแมวเหมียว นี่ค่ะ เป็นสองด้านนะคะ ด้านวันที่นะคะ อีกด้านหนึ่งจะเป็นให้เราโน้ตของแต่ละเดือนนะคะ นี่ค่ะ ไม่ช้าไปนะคะ ได้สติกเกอร์มีอีกสองแผ่นนะคะ น่ารักมาก อันนี้เป็นสติกเกอร์บอกความรู้สึกนะคะ มีหน้ายิ้มหน้าโกรธ หน้าเสียใจ ค่ะ ใช้โปสการ์ดด้วย น่ารัก นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวแม่อ้อยก็จะเอาไว้มุมนี้ค่ะ เป็นมุมแม่อ้อยเอาไว้บันทึก สิ่งสำคัญเกี่ยวกับกับชีวิตประจำวันนะคะ หนึ่งที่ได้นะคะ เป็นหนังสือบ้านนะคะ บ้านและสวนนะคะ แม่อ้อยจะเอามาศึกษาข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับบ้านนะคะ นี่ค่ะ โอเค บ๊ายบายค่ะ